มานะครับทุกคนที่ใครบอกว่าซิวสี่มันง่ายนักง่ายหนา เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ตรงนี้ก็ ซื้อปืนนะครับ อ่า ตานี้คือแบบว่ามันพิษมากนะครับ มันยากสำหรับผมมาก
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
มีใครอยู่หรือไม่ ไม่มีนะฮะ เออ ไปฝั่งนู้นกันหมดเลยอะ
ขอของหน่อย
โอเคนะ เดี๋ยวผมจะไปแจมด้วย เอาเพื่อนล้มสองแล้ว
เนี่ยมันดึงเพื่อนเนี่ยตาก่อน
จังหวะนี้ชกกันแล้วมา แตกหนึ่ง
นี่ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
ดาวสอง จะฟางหงอ จะฟางหงอ มาดิ เอา เพื่อน หืม หืม นี่ไงเก็บหมกตีนะครับ ใครบอกว่ามันง่าย บางทีมันก็ฟลุกนะครับ
คุณนะ
ชนะแบบงงๆหนึ่งสูง แต่ว่าอย่าเพิ่งประมาทนะครับ ดูต่อไป มา จะซื้อของหน่อย
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
เอ้า เพื่อนขอปึงแล้วซื้อให้เพื่อนเฉยเลยอ่ะ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
โอ้ย มันติดนิสัยนะครับ ติดนิสัยแบบซื้อให้เพื่อนบ่อยไง
ขอของหน่อย
โอ้เหวอเลยนะครับ อืม ไม่ต้องมันย่อเลย ก็แค่กดผิดเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจซื้อให้หน่อย มาจังหวะนี้ไม่เป็นไรนะครับ เรามีซองสร้างอยู่ ก็เอา หรือไม่
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
อยู่ไหนวะอ๋อ นี่ไง อืม แบบ
พบศัตรูแล้ว
ปึงมันแรงไง มาใหม่ละเพื่อนผล คือแบบว่าผลเดาปุ๊บ คือแบบว่าเพื่อนแบบสู้แบบ
พบศัตรูแล้ว
ดูเอาเองนะครับ ได้หรือไม่ได้
ระวังหลัง
หืม สองหนึ่ง จังหวะนี้ยังไงครับ สองหนึ่งนะ ศัตรูเหลือแค่หนึ่งตัว
ขอบคุณนะ
เฮ้ย ยิง โอ้โห แต่ว่าดีอยู่นะครับ เบอร์หนึ่งเก็บไป เยี่ยมไปเลย สองสูงแล้ว จังหวะนี้ อย่าเพิ่งประมาทเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกไป คือแบบว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับ กว่าจะขึ้นแต่ละดาวคือแบบว่า มันโคตรยากเลยนะ ยากแบบว่ามันแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะ มันหัวร้อง เออ มา ตามเพื่อนหน่อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่ไง ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเล่นตึงจังแรงแกงนะฮะ แต่ผมเล่นไม่ตึงเหมือนกัน จังหวะนี้จะยิงคนดู แบกโมกนะครับแบกเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ไม่ได้คิวเฉย ดูดีๆนะครับฝั่งนู้นน่ะมีศัตรูอยู่เห็นไหมน่ะเนี่ยผมยิงแล้วเนี่ย
ระวังหลัง
ต้องเช็คให้ดีนะครับ คือแบบว่าผมแบบระดับกลางๆไงชนะก็ไม่ชนะแพ้ก็ไม่แพ้ กลางๆนั่นแหละเก่งก็ไม่เก่ง
ไปตรงนั้น
มาจังหวะนี้ผมคิดว่าจะไปอ้องหลังมังแป๊บนึง เดี๋ยวเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นเราเดี๋ยวมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เออ โอ้ยกระโดดยิงคือแบบฟุกหัวมาก ฟุกมากจังหวะนี้ไม่ได้ตั้งใจ ตั้งใจก็ก็แค่ว่าอัดตัว มา
ขอไอซ์วอลหน่อย
ชุบเพื่อนชนะนะครับสามสุ่ม โอเค
ขอบคุณนะ
มาดูว่าตาที่สี่จะลอกหรือไม่ตาไม่ใช่ดิตาที่สาม จะลอกหรือไม่
Am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
เอาละ เออ
ของอยู่นี่ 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 ของอยู่นี่
เฮ้ยใครโกงวะของอยู่นี่ของอยู่นี่ของอยู่นี่อ่ะ
ขอบคุณนะ
ใครเอา ลำคาญเนาะ ถ้าใครจะเล่นกับผมก็ผมก็บอกหลายครั้งแล้วก็ทิ้งไว้ดีไปแต่ไม่มีใครทิ้งเลยอ่ะ ว่าไม่อยากเล่นกับผมแน่นอนคือแบบว่าผมเล่นไม่เป็นไงแบบเล่นแบกใครก็ไม่เป็นขนาดตัวเองก็ ยินนี่อยู่ จะแบกใครได้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มาตัวนี้ ดาว โอ้โหฝั่งนู้นมันอยู่บงบ้างนะครับบงชั้นสอง ดูว่าเพื่อนจะ เอามันลงไหม น่าจะลงนะเพราะเราได้เปรียบ จำนวนอยู่ มา โอ้โหปึงในโคกแรงเลย
ขอบคุณนะ ระวังหลัง
มาจังหวะนี้ชนะหรือไม่ นะครับสี่สูงนะครับคือแบบว่า นานๆทีจะมีบูย่านะครับ นี่ เก้าสิบ คะแนน ถ้าใครจะดู ผมขึ้นร้อยดาวก็คอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วผมจะลง ไม่ช้านะครับ ขอบคุณที่ชมถึงตรงนี้นะครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับไปชักแบกก่อนละ ไม่เล่นละเอ้ยเดี๋ยวดิไปชักแบกก่อน โอเคนะครับถ้าใครจะเล่นกับผมก็สามารถทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแอคแล้วมาเล่นด้วยกันนะครับ